มาดูกันที่ข่าวนี้ค่ะแม่ทัพภาคที่ 1 ได้มีการตรวจเยี่ยมกองพลพัฒนาที่ 1 จังหวัดราชบุรีนะคะพร้อมได้มอบสิทธิสัญญาเช่าพื้นที่ราชพัสดุให้แก่ราษฎรเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการบุกรุกที่ดินของรัฐค่ะ พลโทอุดมเดชศรีตบุตรแม่ทัพภาคที่ 1 พร้อมคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมและรับฟังการบรรยายสรุปภารกิจในการปฏิบัติงานของกองพลพัฒนาที่ 1 ค่ายศรีสุริยวงศ์จังหวัดราชบุรี โดยมีพลตรีธวัชชัยนุ่มนิ่มผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 1 นายสุเทพกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมทั้งข้าราชการทหารทุกชั้นยศให้การต้อนรับสำหรับการมาตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ได้รับฟังบรรยายสรุปภารกิจและผลการปฏิบัติงานที่สำคัญของกองพลพัฒนาที่ 1 ถึงแนวทางการปฏิบัติงานในกองพลตามนโยบายที่ผู้บัญชาการทหารบกมอบหมายให้กำลังพลทหาร มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศด้วยการทำให้ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธาในกองทัพทำงานให้บรรลุภารกิจที่ได้รับตลอดจนพัฒนากองทัพตามขีดความสามารถหลังจากนั้นเดินทางไปเยี่ยมชมนิทรรศการกิจกรรมต่างๆของหน่วยอาทิการจัดนิทรรศการของชุมชนกิจกรรมของหน่วยในสายงานกิจการพลเรือนและกิจกรรมภารกิจในพื้นที่ราชพัสดุอำเภอสวนผึ้งณอาคารอเนกประสงค์กองพลพัฒนาที่ 1ต่อจากนั้นจึงได้เดินทางเป็นประธานพิธีมอบสัญญาเช่าแก่ราษฎรผู้ขอเช่าที่ราชพัสดุอำเภอสวนผึ้งทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการบุกรุกในพื้นที่รับผิดชอบของกองพลพัฒนาที่ 1 ในการกำหนดแนวทางประชาสัมพันธ์ให้ราษฎรที่ขอเช่าพื้นที่ราชพัสดุเข้าถึงลักษณะในพื้นที่ ขั้นตอนของการดำเนินงานขอเช่าอย่างถูกต้อง โดยมีผู้มาขอเช่าพื้นที่ราชพัสดุและมอบสัญญาแก่ราษฎรจำนวน 60 รายเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐจากนั้นแม่ทัพภาคที่ 1 พร้อมคณะได้ให้อวาทและพบปะกำลังพลณลานพื้นที่หน้ากองบัญชาการกองพลพัฒนาที่ 1 เพื่อมอบหมายนโยบายและแนวทางในการบริหารงานให้เป็นไปตามนโยบายของผู้บริหารระดับสูงโดยกำชับให้เหล่าทหารทุกหน่วย ซึ่งเป็นทุกหน่วยงานนะคะมีความพร้อมในการปฏิบัติงานกับทางจังหวัดและข้าราชการทุกหน่วยงานให้มีประสิทธิภาพซึ่งกองพลพัฒนาที่ 1 ถือว่าได้ว่าเป็นหน่วยงานในการพัฒนาประเทศมีหน้าที่รับผิดชอบโครงการพัฒนาสำคัญต่างๆโดยเฉพาะโครงการพระราชดำริการก่อสร้างเพื่อสนับสนุนการพัฒนาต่างๆของประเทศงานบรรเทาสาธารณภัยช่วยเหลือประชาชนภารกิจต่างๆตลอดจนพัฒนากองทัพตามขีดความสามารถ
เอาดีครับ ในกองพลพัฒนาที่1ที่รักทุกคนในวันนี้ ผมอย่างเป็นทางการ
ดีนะครับ รับความร่วมมือร่วมใจกันดีนะ